Zero Trip Tribute Tribro คือกูไม่รู้ว่ากูชอบตัวเนี้ยโอ้โหโคตรใหญ่เลยวะ และนี่คือตัวที่สองในชีวิตนะฮะอาจารย์เนเทโร่จากเรื่อง Hunter x Hunter ครับผม อันนี้ก็ มือสองนะฮะตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าความพิเศษของมันคือ มันผลิตเมื่อปี หกสองมันประกาศ line up มาว่าจะทำตัวอะไรบ้างมันจะมีแบบเนเทโร่ฮิโซกะเซโนเซโนโซดิกแล้วก็มีราชามดครับแล้วก็มีปิโต้อะไรเงี้ยแต่ว่า มันหายไปมากกว่าสองปีเลยนะคือไม่รู้ว่าคนผลิตคือไปไหนอะเหมือนอาจารย์คนเขียนเลยอะคือแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้อะแต่เราไม่รู้จัก Hunter x Hunter มาก่อนเพิ่งมาอ่าน เพิ่งมาอ่านเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วอะอ่านด้วยแล้วก็ดู
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วเลยเว้ย อ่านแล้วก็ดู
เป็นพวกเสพต่อเนื่องไงแบบวันเดียวให้จบ
เออ คือวันเดียวเอาให้จบอะ
เออ
แล้วก็แบบว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูเร็วเป็นอันดับสองรองจาก Attack on Titan
อ่า
อนิเมะเนี่ยคือ Attack on Titan เรื่องแรก
อ่า
แล้วก็ชอบมากแล้วก็เลยแบบ pre-order ไปเยอะมากเมื่อก่อนสะสมรองเท้านะเปลี่ยนสายแล้วกูขายรองเท้าเกือบหมด เพื่อจะมาเล่นอันนี้แทนนะครับก็เจ็บตัวอยู่ที่ใครที่แบบว่าอยากเล่นก็ไม่แนะนำนะครับ อย่าเข้ามาในวงการนี้ทะเลาะกันกับแฟนคือทะเลาะกันมั่วตัวหมดคือทะเลาะกันมั่วตัวหมด
Loser.
อันนี้คือแพ็กเกจจิ้งนะครับของเขาแต่ว่าตัวนี้กล่องไม่คมนะหมายถึงว่ากล่องข้างนอกของเขาอ่ะ คือไม่คมเลยคือมันขาดมันเยินหมดแล้วอะไรเงี้ย
ด้วยความมือสองด้วยแหละ
เออจะบอกก่อนว่าตัวเนี้ยราคามือสองอะผมไม่ทายเท่าไหร่
หลักหมื่นหลักหมื่นหมื่นต้นต้น
ตัวเนี้ยราคาพีมปีหกสองเนี่ยคือหมื่นสอง
ราคาเปิด
หมื่นสองแปดร้อยราคาป้ายอะราคาป้ายตีมราคาป้ายตอนนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นอะมีคนเขาประมูลกันในเว็บอะ
อ่า
คือห้าหมื่นห้าพันบาทอะมือหนึ่งมีกล่องอะเพราะฉะนั้นมือสองคือ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
มือสองเราว่ามีสองหมื่นห้าแน่ๆแต่ตัวนี้เราได้มาถูกกว่านะฮะเราได้มาประมาณหมื่นเจ็ดมาแกะเลยแนะนำตัวก่อนคุณคือ
คุณคืออะไร
คุณคือใคร
ผมผมชื่อตรีครับ
อ่าเป็นเพื่อนผมเพื่อนผมบางทีก็มาช่วยนะวันนี้ มาแล้วครับ
คุณบอลชอนเอาโฟมออกมา
อู้สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
ค่อยๆค่อย
เบาะสักนิดหนึ่งนี่ฮาเลยนะ
ๆอ่า
นี่ฮะนี่คือตัว
นี่
อาจารย์เนเทโร่นะฮะ
ดูดูหน้าผากดูหน้าผากอาจจะไม่ได้งานอาจจะไม่ได้เนียบขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าได้อยู่นะ
ไม่เนี้ยบไม่เนี้ยบงาน ได้อยู่
ได้อยู่นะ
คือเราเราเราไปเห็นงานหนึ่งเว้ยเป็นเนเทโร่เหมือนกันแต่ว่าสู้กับราชามดอ่ะ
เออ อ่า
มันจะมีเส้นเลือดแบบเส้นเลือดบนหัวเลยคือทำเนี้ยบถึงขั้นนั้นอะแต่ตัวนี้ด้วยราคาแบบหมื่นสองอะเราถามว่าแบบเนี้ยบไหม เราก็ไม่ได้แบบเซียนขนาดนั้นนี่เป็นตัวที่สองของเราอะก็ดูรู้สึกว่าก็สวยดีแต่ไม่ได้แบบว่าโว้ยเชี่ย
ว้าวอยู่อ่ะ ไม่ได้แบบ เออ
ไม่ได้ขนาดนั้น แต่นี่ไม่ใช่ไฮไลท์ไงคุณ
เรา เราอ่ะไม่ใช่ไฮไลท์
นี่ไม่ใช่ไฮไลท์เหรอ
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ไฮไลท์
อ่ะ
ถ้าเป็นแบบ Attack on Titan เหมือนเป็นเหมือนมีดอะ เป็นเหมือนมีดที่เอว
อุปกรณ์อุปกรณ์สามมิติ
เออ เป็นอุปกรณ์สามมิติอะ
โอ้โหเอาเอาไปทิ้งเลยตัดแล้วเหมือนมีดทิ้งเลย
เราวางตัวในเทเลอร์ก่อนไหม
แต่นี่ฮะคือไฮไลท์ครับ ส่วนใหญ่อะ
เราวางไปตรงนี้น้อยกันนะปู
อ่าส่งให้แปะก่อนส่งให้แปะ
โอ้ นี่คือข้างเดียวคุณ
ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่อ่ะ
นี่คือข้างเดียว
อันนี้คือใหญ่จริง
ผมบอกแล้วว่างานเนี้ยตัวของตัวอาจารย์เนเทโร่เองอ่ะไม่ใช่ไฮไลท์แต่ไฮไลท์มันคือองค์ประกอบพวกนี้ อะดูที่ความทองของมันอ่ะ
อ่ะ สีทองสวยสีทองสวย
แล้วไล่สีด้วยนะ
เออ
อันนี้คือทองอ่อนไปตรงข้อต่อคือทองเข้มอะไรเงี้ย
ข้อต่อคือเข้ม
โอ้โหแม่งคือทองแบบไอ้นี่เลยอะพระพุทธรูปอะไร feel นั้นเลยอะ
เออ
คุณดูมือดิ
อ่ะแต่ดูนะตรงเนี้ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเนียนอาจจะ detail ไม่ค่อยเยอะแต่ก็
ใช่ป่ะ
สีแต่สีอ่ะดีสีดีจริงอันนี้พูดเลย
คือบอกได้เลยว่าตัวเนี้ย ถ้าบ้านคุณไม่มีแบบพระพุทธรูปนะคุณก็เปิดอันเนี้ย วาง
ว่าง
จุดธูปแล้วไหว้ทันทีเนี่ยนี่คือมืออีกข้างหนึ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือมือเยอะมากอะเดี๋ยวมานับชิ้นกันดีกว่าเราว่ามันมีกี่ชิ้นทั้งหมด
มันมีเลขให้ด้วยเว้ย
มี
บอลเนี่ยนี่
อันนั้นคืออะไรอ่ะที่บอลเอามา
สร้อยไง เป็นแบบ เป็น detail เออเป็นริ้วเป็นริ้ว
เป็นริ้วเป็นริ้วเออ อ่านี่ประคำ
นี่แล้วก็จะมีแบบประคำอะไรอย่างงี้โอ้เอาเรื่องนะ ผมบอกแล้วว่างานนี้เหมือนซื้อพระ
บอลเอาไปวางตรง
พี่ถามหน่อยทำไมถึงซื้อตัวเนี้ย
คืออ่ะเล่าก่อน
มันไม่ใช่พระเอกปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
คือประเด็นคือไอ้ตัวเนี้ยเนเทโร่เนี่ยเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรประธานประธาน
ประธานประธานชมรมฮันเตอร์
ใช่
การ์ตูนสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนมากสมัยก่อนมีดราก้อนบอล
อ่า
มีอะไรนะมี Hunter x Hunter
อืม
นารูโตะวันพีซ
มีแบบนารูโตะมีวันพีซอันนี้คือยุคยุคแบบ
พี ยุคยุคยุคเรา
ยุคเราอะไรเงี้ยยุคแบบยุคเมื่อก่อนแต่สมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันมี
ยุคเก้าศูนย์ เออ ไอแคก
Attack on Titan มันมี
จูจุสุ
ไมฮีโร่
จูจูสึมันมี
เออไมฮีโร่
My Hero มันมีไยบะ
อ่ามีไยบะ
เอบะ
ที่แบบทุกคนฮิตมากเลยนะแต่เราจะบอกว่า แบบนั้นอ่ะมันก็ดีแต่มันดีคนละแบบแต่ว่า ไอตัวนี้เนี่ยคือจะบอกว่าเรื่อง Hunter x Hunter มันเป็นเรื่องที่พิเศษมากตรงที่ว่าภาพอะไรเงี้ยมันคือภาพสมัยก่อนมันไม่ได้สวยแบบขนาดแบบปัจจุบันนี้เว้ยแต่ประเด็นคือ
อืมไม่ไม่สวย ไม่สวยเลย
เรื่องที่กำลังจะเล่า
อืม
ปรัชญาที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องมันแฝงปรัชญาทุกตอนเลยเว้ย
อืม
แล้วประเด็นที่เราชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ตัวละครตัวโกงมันเว้ยคืออาจตัวร้ายในความคิดคุณคือแบบไอ้เฮียนี่เลวกูจะมาฆ่า
สเตเวลทัสฟีฟีเซอร์
ฆ่าฆ่าทุกคน
เออ
จะยึดครองโลก
ของโลก
แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่
ตัวร้ายมันไม่ได้มีแบบเลวด้านเดียวอะตัวร้ายมันกลมคนดูจะไม่รู้สึกเกลียดมันอะ
เออ ใช่มัน
เหมือนเหมือนธานอสเหมือนธานอส
ถูกต้อง feel นั้นเลย
ใช่แต่ เอาฟิลธานอส
แล้ววิธีการตายของแต่ละตัวละครคือไม่ใช่แบบว่าสู้กันแล้วปล่อยพลังขั้นสูงสุดแล้วตายอะน้อยมากอะแทบจะไม่มีเลยแต่มันมันตายมันมีเหตุผลของมันเว้ยนี่ความพิเศษของเรื่องนี้
น้อยมาก มันมีเหตุผลของมัน
และนี่คือตัวละครที่เรารู้สึกว่าแก่แต่เก๋าอะ มันแก่แล้วมันเก๋าเออ
อันนี้อันนี้นี่คืออะไร
อ่ะให้ดูอันนี้ก่อนครับ
อ่า
อันนี้คือ
อันนี้เป็นเหมือนใบ cer
run number run number
เหมือนประกาศนียบัตร
เออ
ว่ามึงเนี่ยเบอร์เบอร์เบอร์หกสิบหกนะดูดิมันสวยมากเลยอ่ะมันเป็นหินอ่อนอ่ะเราจะบอกว่าเราชอบท่านี้มาก
อันนี้น่ารักนะอันนี้น่ารักนะ
ท่านี้ไม่ได้แบบว่าคนปั้นอยู่ๆจะทำด้วย
เออมันมีในเรื่องด้วย
นี่แหละที่พิเศษคือ เนเทโร่ตอนสู้กับราชามดอ่ะสู้แบบดุเดือดอ่ะ มึงทำท่านี้ให้ราชามด
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ผ่านอ่ะ
โอเค
โอ้แป๊บนึงทีแป๊บนึง โอเคได้อยู่
มีอะไรข้างล่างมีอะไรข้างล่างอ๋อมีหัว
เฮีย โอเคครับ
หัวร้อนมากมีกี่ชิ้นบอลนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้าด้วย
นี่เหรอ ไฮ้ไม่ใช่อันนี้ของแม่กูขอโทษครับไอทีมเล่นไม่รู้เรื่อง นี่ก็คือ part ทั้งหมดนะฮะอ่ะช่วยทีถือนี่ part ทั้งหมด
ประเด็นคือมันจะมีเลขอันนี้ให้ให้ให้ติ๊กด้วยน่าจะเห็นปะ
ไม่แต่ที่ตลกคือ ไม่มีเลขตรงนี้
คือประเด็นเออ
<laughs> เฮ้ยมันต้องมีแผนเปล่าแบบใบที่มันเป็นแบบว่า
อ่าอาจจะมี
ใบกระดาษอะไรเงี้ยที่
อยู่ไหนวะ
ไม่มี
เฮ้ยมึงมองเข้าไปในนั้นมีเปล่ามันมีเลขเปล่าในแขนอะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เอ้ยมีมี
มี
มันมีมีบางอัน
ต้องมี
มี
มีบางอันในสันบางอันไม่มี
ต้องมีมันต้องมี
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเลขสอง อ่ะบอล
ไม่ใช่ว่ะเพื่อน
นี่ไงเพื่อนเห็นนะ
ใช่เหรอ
สองหรือเจ็ด
Two thousand years later.
อ่ะ พี่หาใบมาใบ cer ไม่มีใบ
ไม่มี
cer ให้กูตัวนี้เนี่ยมันเป็นมือสองเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรอยขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆตรงฐานไม่ได้เยอะมาก
อืม
จะมีแบบว่าบางๆนี่เป็นไง
ขนแมวเป็นรอยขนแมวนิดหน่อย
เจาะหูซะด้วย
นี่ พัง
<laughs> ทีรู้ไหมว่าทำไมต้องเป็นพุทธองค์แต่พุทธองค์มันเกี่ยวอะไรกับเรื่อง Hunter x Hunter
อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆคือคือรู้แค่ว่าเนเทโร่อะฝึกตนแบบว่าต่อยเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าไอ้พระพุทธองค์อะมาตอนไหนจำไม่ได้
เออ อ่ากูก็ไม่รู้กูเลยถามไง
เออ
เออเขาเรียกว่าเป็นหมัดแห่งการขอบคุณเขาบอกว่าคนเราแต่ละคนอ่ะมีสิ่งที่เรียกว่าเนน
เออเน้น
อืม
เนนนะฮะ เนนเนี่ยเหมือนเป็นแบบว่าพลังแบบ พลังติดตัว
อ่า
ตั้งแต่เกิดว่าเราเป็นแบบมีสายไหนอะไรเงี้ยจะมีหก
อัตลักษณ์
อ่าอ่าอ่า
สายเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละตน อย่างเช่นพระเอกคือกรนี่ตัวนี้กร
นี่ ฮะอะไรนี่คืออะไร
รีเสิร์ชบุ๊
อ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ย
ให้มึงช่วยตัดไง รีบปึ้ง
เอาเรื่องซะด้วย
กรพระเอกเนี่ยมีพลังอัตลักษณ์คือสายเสริมพลัง
อืมใส่เสริมพลัง
คือเป็นพวกแบบต่อยอะไรเงี้ยพลังแห่งหมัดคือแบบนู่นนั่นอะไรเงี้ยส่วนคนอื่นๆก็จะมีแบบ
อ่า
สายเขาเรียกว่าสายพิเศษ
อืมสายแปรสภาพ
สมมุติเราอยากแปลสภาพที่รัวคือแปลสภาพปะ
ใช่แปรสภาพแปรสภาพเน็ต
แปลสภาพเน็ตภาพเน็ตภาพ ให้เป็นแบบสายฟ้าอ่า
สายฟ้า
อืม
อาจารย์เนเทโร่เหมือนต่อยอ่ะวันหนึ่งอ่ะคือยืนอยู่เงี้ย ต่อยลมอย่างเงี้ยวันละหนึ่งหมื่นครั้ง
หนึ่งหมื่นครั้ง
วันละหนึ่งหมื่นครั้งเป็นเวลา
อ่าที่มันมี challenge ใช่ไหม
ใช่
ใช
ใช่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 
ที่แบ่บ จนกว่าอาจารย์จะเขียนใช่ไหม
แล้วเขาก็ต่อยไปเรื่อยๆลงลง
อ่า
YouTube
อ่า
เอออาจารย์เขาไม่เขียน
เออเขาก็ไม่เขียนไอ้นั่นก็ต่อยอยู่ไอ้นั่นยังต่อยอยู่
เออ ว่าต่อยจนแบบนู้นแหละ
อืม
จนแก่จนมีลูกแหละ
เริ่มประกอบกันเลยไหม
เออมา
อ่ะอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งตรงนี้
จริงวะ มั่นใจว่านี่เหรอ
มั่นใจกูลองแล้ว
ไอ้ตัวละครนี้คือเป็นที่สุดในเรื่องเลยปะ
ว่าไม่ได้เท่ที่สุดในเรื่องเขาอันนี้เขาเรียกว่าคันนนร้อยวิถี
เออคันนนท์ร้อยวิถี
อืมเป็นท่า
คือเป็นท่าเนี่ยคือในเทโร่อ่ะจะไม่ทำอะไรเลย
อ่า
จะนั่งเนี้ย
อืม อืมอืม
นั่งปุ๊บแล้วก็จะมีองค์พุทธองค์อ่ะอยู่ข้างหลัง
อืม
เออ
อยู่ถ้าใช้พลังนะจะโผล่มาจากข้างหลัง
อืมอืม
มันมันจะทำอย่างนี้มันจะขอบคุณมันมัน
เออ จะขอบคุณหนึ่งที
เออจะขอบคุณ
แล้วก็พอตบปุ๊บอ่ะมือของคันนนอ่ะจะตบ
มันมันก็จะไป
จะตบคู่ต่อสู้
อืมอืมอืม
เออ
เพราะฉะนั้นแบบแม้แต่แบบเซโนโซดิกที่แบบว่าเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งของโลกในโลกแห่งฮันเตอร์
เออ เออ
ก็ยังให้สัมภาษณ์หมายถึงว่าในเรื่องเนี่ยมีเนื้อหาที่เขียนกับเซโนบอกว่าเราเนี่ยไม่เคยชนะเนเทโร่เลย
อืม
โดนตบตลอดเนี่ยก็คือเนี่ยตัวนี้แหละตบเนเทโร่ไอ้ตบเซโนตลอดนะ อย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ยกูใช่
เฮ้ยเฮ้ยง้างตบว่ะ
ไม่ใช่
มันท่าง้างตบเลยนะถ้ามองข้างหน้า
นี่เปล่านี่เปล่านี่เปล่าที
อ่ามันมีสี่ฝั่งนั้นอ่าฝั่งนั้นอ่ะ
เออ
กูต่อมั่วมากอะตอนนี้เอาจริงๆป่ะ
ลองดูถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
สาม
นี่เหรอนี่เหรอ ทำไมกูว่ามันแปลกๆวะ นี่คือเราต่อมั่วมากๆนะเพื่อน
ไม่คืออันมึงกูเข้าใจละอันนี้คือหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้าหก
ห้าหกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดแปดอ๋อ
แปด
เออ เฮ้ยเหี้ยเลย แปด
เฮ้ย เล่น
เชีย
คุณเป็นเล่นสวยป่ะ
เฮ้ย
มีต่อเลยนะ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ได้ดิ
นี่ไง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาไว้หลังสุดเอาไว้หลังสุด
แล้วอันเนี้ย แล้วสร้อยเหม็นอ่ะ
ไม่
ไม่
ใช่ป่ะสร้อยนี้ต้องต่ออย่างนี้ป่ะ
นี่ไงดูนี่บอล
เวนเหรอ
อะไรวะ
เวนลูนี่
ลูนี่
นี่ ไร้สาระ ไอทีมันเก่งที่ว่ามันรู้ว่า อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะคือ
ก็มั่วเมื่อกี้แหละ
นับไงนับ
กูไม่มีทางรู้เด็ดขาดอ่ะ เออ
เออ
เข้าใจแล้ว
ชึบ น
อ่ะ
เต้
า
เฮ้ยสวยอยู่นะ
เฮ้ยมีแก้วน้ำปะ
เฮ้ยสวยอยู่นะเฮ้ย
กระถางทูบมา
เป็นเล่น
เฮ้ย
สวยอยู่นะ
มึงชอบส่วนไหนที่สุดของเอา
กูว่าองค์ประกอบหน้าเนี่ย
ใช่ไหม
ของพุทธองค์อะสวยนะ
กู
เฮ้ยเอาเอานะมาดิเอาตัวสเตไอที่มันแบบ
ใช่
run number นี้วาง
เออเออ
เพื่อสวยขึ้นมีสิบคะแนนอ่ะคุณทีให้เท่าไหร่อ่ะตัวเนี้ย
โห ถามคนกูไม่เคยเล่นไงกูไม่เคยมีโมเดลใช่ปะ
ไม่เอาแบบดูแบบโง่ๆอ่ะดูแบบชาวบ้านอ่ะ
กูให้แปดเลยอะแปดคือสูงมากเลยนะชอบชอบสี สีทองอะ มันดูแบบเชี่ยเฮียนี่แม่งต้องเก่งอะ คือถ้าดูวันพีก็คือเซนงูคุก็คือเก่งมากอะแต่รถแต่แบบว่าที่หักไปสองคะแนนก็พวก detail เนี่ยเห็นไหมบอลเห็นตรงนี้ปะมันจะมีแบบสีขาวๆตรงเสื้อ
อ่ะมันจะมีสีแบบเป็นจุดบนเสื้อเนี่ย
มีสีตกเหมือนสีแตกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบความ detail ที่นิ้วอะด้วยราคาด้วยแหละคือถ้าเทียบราคาประมาณเนี้ยกับสเกลขนาดเนี้ยสีขนาดเนี้ย
คุ้ม
สำหรับกูกูคุ้มมากเลยนะ
เอาละครับตัวสู้ครับ
ตัวแรกโอ้โห
เนี่ยคนละแนวกันเลย
คืออันเนี้ยผ้าคลุมคือริ้วดีจัดอะ
ใช่อันนี้ detail ดีมากอันนี้คือตัวแรกใช่ไหม
ตัวแรกในชีวิตคือจะบอกว่าราคา P อ่ะ
เออ
เท่าเลย
เท่ากันเลยใช่ปะ
หมื่นสองแปดร้อย
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือตัวนี้ก็คือในกลุ่มคือคนเทขายกันละนาวเลยไม่รู้ทำไม
ทำไมอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ไม่เกี่ยวไม่สวยหรอกเราว่าเศรษฐกิจมากกว่าอยู่ที่ผู้นำแหละ Hunter x Hunter เป็นการ์ตูนที่ไม่ได้เขียนต่อซึ่งทำให้เด็กรุ่นใหม่อะให้กลับไปย้อนดูอะ ก็ยากแล้วเด็กสมัยนี้พอเห็นภาพพอเห็นเรื่องอะไรก็แบบ
ใช่แบบไอ้เหี้ย
ภาพ
frame rate ทำไมอย่างนี้วะ
ภาพไม่ให้
เงาเงาตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
เออคืออ่ะมันก็ต่างกันสำหรับกูมันคือต่างกัน
เราว่าเทียบไม่ได้
คนละคนละอย่าง
ไม่สามารถเทียบได้
ถ้าเทียบลองลองเทียบเป็น เนื้องาน detail ดีกว่า
ถ้า detail อะ
ถ้าถ้าราคา P มันเท่ากันอะอ่ะเป็นมึงมึงซื้อตัวไหนถ้าแบบไม่ได้ดูการ์ตูน
สำหรับกูนะ
เออ
กูชอบตัวนี้
ได้กูก็ซื้อ
เออ
อ่ะติดใจคือผ้าคลุม
รีวาย
อ่า
มึงดูผ้าคลุมดิ
เลือดอะไรอย่างเงี้ยนะดูหน้าลิงดูแบบ
เลือด ดูหน้ารีวายรีวายดูเท่นะ
แต่ค่ายนี้ไม่รู้เป็นที่อะไรชอบผลิตเป็นควันออกมาผลิตมาสามตัว
เออ
มันผลิตตัวนี้มิกาสะแล้วเอเลน
เออ
เฮ้ยแต่
ไอตัวเอเลนคือเหมือนเอเลนดูบุรีอ่ะคือควันขโมงคงเฉงอ่ะ
ไม่ แต่ตอนแปลงร่างมันมีควันไงในเรื่องอ่ะใช่ปะล่ะ
อ่าเข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้
เออก็ต้องมี
เออ
กูว่าเยอะนะ
<laughs>
เยอะ คือถ้าแบบพูดภาพรวมจะยากมากอะเนี่ย
ก็ออกตัวก่อนว่าเออไม่ได้มีความรู้อะ
กูก็ไม่มีความรู้เลย
ออก เออไม่ได้มีความรู้ออก
ไม่โง่
ก็ให้คะแนนแบบอยากจะให้อ่ะ
ดูแบบโง่ๆอ่ะ
เออดูแบบโง่ๆอ่ะ
เก็บตัวแรกเก็บตัวที่สองเอง
เออก็โง่เลยอ่ะ
โง่เลย
ถ้าถ้า detail ตัวเนี้ยตัวนี้เราให้ประมาณแปด
อ่า
detail ตัวเนี้ยกูให้ประมาณสี่หรือห้าเลย มือมือคือมันไม่ได้ทำงานละเอียดขนาดนั้นหรอกแต่ถ้าภาพรวมอ่ะการลงสีที่ชอบหรืออะไรเงี้ยเราให้ตัวนี้ประมาณแบบ
เออ
เจ็ดจุดห้า
อืม
โดยรวมตัวนี้เราให้ประมาณเจ็ด
อ่าอ่าแปลว่าดีกว่าด้วย
ก็ยังชอบตัวนี้มากกว่าประเด็นคือเลยว่าตัวนี้ detail กล้ามมัดกล้ามอ่ะ ดีกว่าตัวนี้
ดีกว่านี้
ไอ้สัสกัปตันคุณให้เท่าไหร่ตัวนี้
ให้ให้แปดเลย
จริงเหรอ
เออ
ชอบมากอ่ะ
ชอบความสมมาตรมันรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันหนักหลังมากอะ
อ่า
เออแล้วมันเกะกะแต่นี่มันสมมาตรอะถ้าใช
มาโอ้กัป่ตันพูดดี
พูดดีพูดดี
เอออันนี้อันนี้เจ๋ง
เดี๋ยวอันนี้ตัดลงได้มีความรู้โอ้ยตีไม่ต้องตัดลงไร้สาระ เดี๋ยวถ้ามีตัวต่อไปเดี๋ยวจะมาบอก
โอเค
กลัว
แต่ว่าถ้าสมมติว่า
กลัวจะปล่อยน้องรีวายไปซะก่อนนะสิ
เออกูกลัวมาก แต่แม่งปฏิญาณอะไพลินอะตอนแรกบอกไพลินว่าเลยว่า ที่รัก ชีวิตเขาไม่ขออะไรมาก เขาขอรีวายตัวเนี้ย ตัวเดียวเขา
ตัวเดียว
เออ
ขอตัวเดียวเลยแล้วเขาจะไม่ซื้ออย่างอื่นอีกเขาจะทำตามที่รักทุกอย่างเลยนะว่าจะนู่นนี่นั่น
ถ้ามึงไม่ซื้อจริงมึงไปกดออกจากกลุ่ม
ก็
เดี๋ยวคลิป
ประมาณนี้นี่ยังไม่มีชื่อรายการนะเอางี้ให้คุณคิดชื่อรายการให้ผมเดี๋ยวมาโหวต
ปาเต็กแกะกล่อง
ปาเต้แกะกล่อง กูจะเป็นบอนชอนก็ไม่ได้ใครที่ดูรายการอะ
นะ
เออเออเออ
คิดชื่อกูมา กูไม่มีชื่อรายการ
ไอ้เหี้ยกูกลัวไม่มีคนพิมพ์มาดิ
นั่นเด็กกูกูไม่มีคนพิมพ์เอางี้ดูกู
ทำเล่นๆทำเล่นๆทำเล่นๆเออ
ดูกูหน่อยเถอะ
เออเออ
โอเคประมาณนี้ฮะไปไปดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย